ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ออโต้รีวิววันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักและเจาะลึกถึงนักแสดงที่ถือว่าเป็นตำนานของวงการบันเทิงไทยอีกหนึ่งคนที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปี 2025 เขาคือมาริโอ้ เมาเร่อนักแสดงหนุ่มลูกครึ่งไทยเยอรมันที่สร้างชื่อเสียงมาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นและจนถึงตอนนี้ก็ยังคงยืนอยู่แถวหน้าของวงการบันเทิงไทยได้อย่างมั่นคงไม่ว่าจะเป็นในด้านภาพยนตร์ซีรีส์โฆษณาหรือแม้กระทั่งแฟชั่นมาริโอ้ เมาเร่อได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นซุปตาร์ที่มีทั้งความสามารถ ความมีเสน่ห์และความเป็นกันเองที่ทำให้แฟนคลับทั่วประเทศและต่างประเทศยังคงหลงรักเขาอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเราย้อนกลับไปสัก10 กว่าปีก่อน ชื่อของมาริโอ้ เมาเร่อโด่งดังขึ้นมาจากภาพยนตร์ที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องพูดถึงอย่าง รักแห่งสยามซึ่งถือว่าเป็นผลงานแจ้งเกิดที่ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงดาวรุ่งแห่งยุคนั้น ก่อนที่เขาจะมาสร้างความสำเร็จยิ่งใหญ่อีกครั้งกับภาพยนตร์ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก คู่กับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่ทำให้มาริโอก้าวกระโดดขึ้นไปอยู่ในระดับซูเปอร์สตาร์ทั้งในประเทศไทยและหลายประเทศในเอเชียโดยเฉพาะในจีนเวียดนามฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียที่แฟนๆต่างยกให้เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงต่างชาติที่มีฐานแฟนคลับแข็งแกร่งมาก จนมาถึงปัจจุบันในปี 2025 Mario Maurer ยังคงได้รับความนิยมและการยอมรับในประเทศไทยอย่างสูง ไม่ใช่เพียงเพราะความหล่อเหลาและบุคลิกที่โดดเด่น แต่เพราะเขาได้พิสูจน์ตัวเองในฐานะนักแสดงที่มีฝีมือจริงๆ เขาเลือกบทบาทที่ท้าทายและแตกต่างอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นบทหนุ่มโรแมนติกบทดราม่าที่ต้องแสดงอารมณ์เข้มข้น หรือแม้กระทั่งบทตลกที่ต้องใช้คาแรคเตอร์ใหม่ๆ เขาสามารถทำได้ดีทุกแนว ซึ่งทำให้ผู้ชมมั่นใจได้ว่าเมื่อมีชื่อมาริโออยู่ในเรื่องนั้นเรื่องนั้นต้องเป็นที่จับตามองแน่นอน ในด้านผลงานของปี 2025 มาริโอได้ฝากผลงานการแสดงที่ได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากทั้งจากซีรีส์และภาพยนตร์โดยเฉพาะซีรีส์โรแมนติกดราม่าที่ออกอากาศในช่วงต้นปีซึ่งทำให้แฟนๆหลงไหลไปกับเสน่ห์ของเขาอีกครั้ง อีกทั้งยังมีโอกาสได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นใหม่หลายคน ซึ่งมาริโอก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่ใช่แค่ซุปตาร์ที่ยืนอยู่คนเดียว แต่ยังสามารถเป็นแรงบันดาลใจและพี่ใหญ่ที่พร้อมจะส่งต่อพลังบวกให้กับรุ่นน้องในวงการ นอกจากนี้มาริโอยังเป็นนักแสดงที่แบรนด์สินค้าต่างๆให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องเพราะภาพลักษณ์ของเขาที่สะอาดดูดีและเข้าถึงง่ายทำให้ในปี 2025 เขายังคงได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแฟชั่น เครื่องสำอางและไลฟ์สไตล์มากมาย และสิ่งที่โดดเด่นคือการที่เขาสามารถรักษาภาพลักษณ์ตัวเองให้เป็นที่รักของสังคมโดยไม่เคยมีข่าวเสียหายใหญ่โต นี่คือสิ่งที่ทำให้มาริโอยังคงเป็นหนึ่งในนักแสดงที่คนไทยไว้วางใจและชื่นชม หากพูดถึงฐานแฟนคลับมาริโอในประเทศไทยต้องบอกว่ามีความหลากหลายมากตั้งแต่วัยรุ่นที่ชื่นชอบในเสน่ห์ความหล่อใส ไปจนถึงผู้ใหญ่ที่ชื่นชมในความสามารถและความนอบน้อมของเขามาริโอสามารถเข้าถึงทุกกลุ่มแฟนได้ทั้งหมด และยิ่งในยุคโซเชียลมีเดียที่การสื่อสารระหว่างดารากับแฟนๆทำได้ง่ายขึ้นมาริโอก็เป็นคนที่มีการตอบสนองต่อแฟนๆอยู่เสมอผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Instagram TikTok หรือ Facebook ซึ่งทำให้แฟนๆรู้สึกใกล้ชิดกับเขามากยิ่งขึ้น ในปี 2025 เมื่อเปรียบเทียบกับนักแสดงรุ่นใหม่ๆ มาริโอยังคงรักษามาตรฐานและความนิยมได้ดี แม้จะมีนักแสดงหน้าใหม่ที่แจ้งเกิดมากมาย แต่มาริโอก็ยังคงเป็นนักแสดงที่ได้รับเลือกให้เล่นบทสำคัญในโปรเจกต์ใหญ่ๆอยู่เสมอนั่นเป็นเพราะประสบการณ์และความน่าเชื่อถือของเขาที่สร้างมาตลอดหลายปี และสิ่งนี้เองที่ทำให้แฟนๆ และผู้จัดยังคงมั่นใจว่ามาริโอคือหนึ่งในนักแสดงที่สามารถรับผิดชอบบทสำคัญและทำออกมาได้ดีที่สุด ถ้ามองไปในอนาคตหลายคนอาจสงสัยว่ามาริโอจะยังสามารถยืนระยะในวงการบันเทิงได้อีกนานแค่ไหน แต่จากที่เห็นในตอนนี้มาริโอไม่ได้แสดงให้เห็นถึงการหยุดพัฒนาเลย เขายังเลือกทำงานที่หลากหลายทั้งการแสดงการถ่ายแบบการเป็น brand ambassador และยังมีข่าวลือว่าเขาอาจหันไปลองงานเบื้องหลังอย่างการกำกับหรือ produce ในอนาคต ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงก็จะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่ทำให้เขาอยู่ในวงการบันเทิงได้ยาวนานขึ้น พูดได้ว่าความสำเร็จของ Mario Maurer ในปี 2025 ไม่ใช่เพียงเพราะเขาเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมายาวนานเท่านั้น แต่เพราะเขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของวงการบันเทิงและความต้องการของผู้ชมได้อยู่เสมอ เขายังคงรักษามาตรฐานสูงสุดของตัวเองในทุกๆผลงาน และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักแสดงรุ่นใหม่ๆที่อยากจะเดินตามเส้นทางเดียวกับเขา ดังนั้นเมื่อพูดถึงมาริโอ้ เมาเร่อในปี 2025 เราสามารถบอกได้เต็มปากว่าเขายังคงเป็นซูเปอร์สตาร์ของประเทศไทยที่มีทั้งความสามารถ ความทุ่มเทและความจริงใจที่ทำให้แฟนๆยังคงรักและสนับสนุนเขาอย่างต่อเนื่อง และคงจะไม่เกินจริงถ้าจะบอกว่ามาริโอคือหนึ่งในนักแสดงที่จะถูกพูดถึงและจดจำไปอีกนานในประวัติศาสตร์วงการบันเทิงไทย